เนี่ยเธอดูอ่ะสิ่งที่มึงเห็นคืออะไรดู ถ้ามันเหนียวมันไม่แห้งมันไม่ลื่นมันจะไม่สามารถถูกับหน้าอย่างนี้ได้เลยนะ
อืม
มันจะคงจะอึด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 นึกออกปะเดี๋ยวท้ายดู
อืม
ข้างหนึ่งก่อน
อืม
อันนี้คือข้างที่จ๋าทาไปแล้วสี่รอบนี่คือหลังจากที่มันแห้งแล้วฝั่งนี้คือทาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวรอมันแห้งเนี่ยถ้าสมมติว่ามันยังไม่แห้งนะหรือเป็นกันแดดทั่วไปนะมันจะเข้าใจปะถ้ามันเป็นเนื้อครีมที่ไม่ได้นุ่มลื่นอ่ะมันจะไม่ได้แบบอย่างนี้เห็นความแบบหน้าติดเกาะมือปะอันนี้คือมันไม่เกาะมือเลยเว้ย
อืม อืม
อันเนี้ยคือเพิ่งทาใหม่ๆ
อืม
และพอมันแห้งไปปุ๊บมันจะนุ่มแห้งอย่างนี้คือมันเป็นกันแดดที่ไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนักไม่อุดตันไม่พอมันยังนุ่มๆลื่นๆเหมือนแบบ
อืม มึงจะเอายังไงมึงพูดมาเลย
คือคือคือแค่คือถ้าเกิดจ๋าพูดคำว่ามันเหมือนแป้งฝุ่นอ่ะมันก็ดูเวอร์อ่ะนึกออกปะแต่สำหรับตัวจ๋า
อืมอืม
feel ที่ชีวิตนี้เวลาใช้ใช้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันแห้งอ่ะแล้วมันนุ่มๆลื่นๆอ่ะมันก็คือแป้งฝุ่นอ่ะแต่มันไม่ได้ลื่นเหมือนแป้งฝุ่นเบอร์นั้นนะที่มันแบบลื่นปื้ดลื่นปื้ดแต่มันคือกันแดดไงที่มันแห้งแล้วมันนุ่มๆด้วยไงมันแห้งมันนุ่มมันลื่นมันเหมือนอะไรอ่ะกูก็ไม่รู้กูจะบรรยายว่ายังไงอ่ะเห็นปะเริ่มแล้วพอแห้งแล้วเห็นปะ
อ่า อืม อืม
เนี่ยแป๊บนึงนะเห็นปะพอมันเริ่มแห้งมันก็จะเริ่มไม่ติดมือนี่นี่แห้งแล้วเห็นไหม
อืม ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ต้องลอง
อุ้ย หนูไม่กล้าทำอ่ะเจ๊หนูขอโทษ
จะเล่นหรือไม่กล้าอีสัตว์
อันหนึ่งสองปล่อย
เนี่ยเห็นปะ
อ่ะลองลอง
นี่มันไม่ติดมือ
ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยทุกคนใช้แล้วมันนุ่มลื่นอย่างที่จ๋าพูดจริงไหม
เออ
แล้วพอแห้งแล้วเนี่ยใช้แล้วแล้วพอสัมผัสผิวแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะทุกคน